สวัสดีครับ เครื่อง Poco M3 ของคุณจุ๋ยนะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด อาการเสียก็คือปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ ตัวเครื่องมันเป็นเวอร์ชันเก่าด้วย เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ อัปเดตเสร็จแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ต้นคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะถ่ายคลิปเช็คเครื่องนะครับ ถ่ายคลิปผมจะเปิดปิดเครื่องให้ดูนะ ก็ ตัวนี้ซ่อมอาการดับแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถอัปเดตได้ ผมก็อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันนะ วันนี้ 12.5.10.0 นะครับ ผมอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้ว ทุกเครื่องนะครับ หลังจากซ่อมไปผมจะอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เพื่อทดสอบนะครับ ว่ามันเปิดติดนะ แอประบบทั้งหมดเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ เนี่ย มาลอง test ระบบเครื่องไฟฉายใช้งานได้นะครับ เพิ่มแสงลดแสง ได้นะครับ มาดูตรงนี้ สัญญาณ Wi-Fi นะครับ เป็น Wi-Fi ของทางร้าน แล้วก็สัญญาณซิมใส่ซิมของทางร้านนะครับซิม AIS บลูทูธใช้งานได้ครับ แบตตอนแรกไม่มีแบตเลย ผมชาร์จไปให้ 88% แล้วนะครับเดี๋ยวทดสอบ ตัวชาร์จนะเสียบสายชาร์จปึ๊บ ชาร์จเข้าเลยนะครับ ขึ้นชาร์จด่วนนะ สายฟ้า2ตัวเห็นไหมครับ ลองถอดสายชาร์จ เสียบอีกทีนึง ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ ชาร์จสีเขียวแล้วก็สายฟ้า2ตัว โอเค ต่อไปนะครับ test การโทร โทรแบบเปิดลำโพงด้านล่างนะครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ For English, please press 9.
อันนี้โทรแบบเปิดลำโพงด้านบนนะครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสวัสดิการประกันสังคม 1506 เปิด
ใช้งานได้นะครับ เซ็นเซอร์ครับ ทดสอบเซ็นเซอร์เวลาแนบหูครับ ใช้งานได้นะครับ ปุ่มเมนู กดได้ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9กดได้นะ ปุ่มลดเสียงครับ นี่นะ ทดสอบปุ่มลดเสียงนะ เดี๋ยวไม่โฟกัส โอเค เป็นที่กล้องผมนะผมลดเสียง ก็ได้นะครับอันนี้เพิ่มเสียงครับ กดได้นะ สั่นทำงานครับ ปุ่มล็อกหน้าจอครับ ก็ได้นะครับ สแกนนิ้ว นี่สแกนนิ้วได้นะครับ สแกนนิ้วให้ดูอีกทีนึง นี่นะสแกนนิ้วปึ๊บโอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเอารหัสออกก่อน เนี่ย อันนี้ผมใส่ไว้เพื่อทดสอบสแกนนิ้วนะครับเครื่องลูกค้าล้างเครื่องมานะ ก็เลยใช้รหัสทดสอบสแกนนิ้วนะครับ เข้าผิดอันนี้ตรงล็อกหน้าจอนี่ ปิดใช้งานสแกนนิ้ว โอเคต่อไปทดสอบกล้องครับ กล้องด้านหลังนะ โฟกัสนะครับ กล้องวิดีโอ โฟกัสนะครับ กล้องด้านหน้าครับ แบบวิดีโอ กล้องด้านหน้าแบบรูปถ่าย ใช้งานได้นะครับต่อไปทดสอบไมโครโฟน ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนบันทึกเสียงฮัลโหล1 2 3เช็คไมโครโฟนเช็คไมโครโฟนตอนโทรไมโครโฟนวิดีโอคอลไมโครโฟนอัดวิดีโอฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค หลังจากที่เราเช็คไปเมื่อกี้นะครับเราก็มากดฟังดูว่าไมโครโฟนมันใช้ได้หรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนบันทึกเสียงฮัลโหล1 2 3เช็คไมโครโฟนเช็คไมโครโฟนตอนโทรไมโครโฟนวิดีโอคอลไมโครโฟนอัดวิดีโอฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค โอเคครับใช้งานได้นะครับ ต่อไป ทดสอบการ reboot เครื่อง เนี่ยครับเลือกที่เมนู reboot แตะเพื่อ reboot แล้วรอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเครื่องมันจะเปิดเองนะ ระหว่างนี้ผมถอดซิมของทางร้านออกก่อนเก็บซิมก่อน น่าเครื่องติดมาแล้วนะครับเครื่องติดแล้ว ลูกค้าจะอัปเดตเวอร์ชันหรือว่าจะ reboot เครื่องก็เอาที่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องที่มันจะดับนะครับมันจะไม่ดับนะ แต่ถ้าของใครที่ยังไม่ซ่อมเนี่ย แค่ปิดเครื่องไปปุ๊บดับเลยนะครับเปิดไม่ติดเลย แต่ตอนนี้ก็สบายใจหายห่วงนะครับ สามารถปิดเปิดได้สามารถอัปเดตได้นะครับตามที่ผมทำให้ดูในคลิปวิดีโอเลย นี่ครับ ติดละ ต่อไปนะครับผมจะทำการปิดแล้วก็เปิดเครื่องให้ดูนะ คราวนี้เรามาเลือกที่เมนูปิดเครื่องครับ แตะเพื่อปิดเครื่อง นะ แล้วก็รอให้ตัวเครื่องมันดับสัก10 วินะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปกดเปิด นะทดสอบนะครับ ตอนนี้เครื่องน่าจะดับไปเรียบร้อยละ เรากดเปิดได้เลยนะครับ เปิด เรียบร้อยครับ เปิดติดง่ายมากนะ ง่ายมาก ติดเปิดได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเข้าหน้าหลัก เดี๋ยวก็ส่งคลิปวิดีโอให้คุณจุ๋ยดูนะครับ ว่าตัวเครื่องมันสามารถใช้งานได้แล้ว รอแป๊บนึงครับ โอเค เปิดติดแล้วครับ เรียบร้อย ใช้งานได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ